สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมารีวิวคนนี้เลยครับเฮียเจิดของเรานะครับหรือว่าสตีเฟนเจอราร์ดนั่นเองครับ skill boost ของเจอราร์ดครับก็จะเป็นในเรื่องของ vision หรือว่าการมองนั่นเองครับอ่าเป็นไอคอนจากลิเวอร์พูลนั่นเองครับเท้าที่หัดคือ สี่ห้า ครับพลังงานอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ skill move สี่ ดาวครับมูลค่าณปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านประมาณนี้นั่นเองครับหลังจากที่เรา train นะครับไปที่ สามสิบ แล้วครับแล้วก็ skill boost เต็ม ยี่สิบ นะครับเนี่ยในเรื่องของ speed ปลายดีขึ้นนะครับการยิงไกลแรงขึ้นนะส่งใกล้ดีขึ้นนะครับ vision ดีขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ปฏิกิริยาดีขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าสตีเฟนเจอราร์ดครับจะสามารถที่จะช่วยในเรื่องของเกมรุก แล้วก็ช่วยในเรื่องของเกมรับได้มากน้อยขนาดไหนครับไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
โอเคครับ จังหวะนี้ครับเจอราร์ดครับไหลเข้ากลางมาที่เคนครับแล้วก็ออกไปที่ฮาคิมิครับนี่ครับเจอราร์ดจะขึ้นมาเติมครับเนี่ย จังหวะนี้ก็ว่าจะกระชากไปเองนะครับแต่ว่าไม่ผ่านครับ จังหวะนี้ครับเล่นเกมรับครับ ก็ออกมาตัดบอลนะครับช่วยเพื่อน นะครับแล้วก็ลงไปตำแหน่งตัวเองนะครับเนี่ยครับ รอไปเล่นเกมรับต่อนะครับเนี่ย นะครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับสำหรับเจอราร์ดครับอ่ะจังหวะนี้ครับ อ่า นะครับเจอราร์ดจะอยู่ตรงกลางครับตรงกลางนะครับนี่ครับเติมมาแล้วครับเติมมาแล้ว เติมที่ไปโมงครับแต่ว่าไม่มีคนส่งให้ครับแฮร์รี่เคนยิงเองนะครับเมื่อกี้นี้ครับจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะโต้กลับนะครับ เจอราร์ดก็รอเล่นเกมรับครับ ไม่ได้ลงไปลึกมากเหมือน ซี ดี เอ็ม นะครับก็เป็น ซี เอ็ม นะ รอเพื่อนๆตัดบอลให้แล้วก็ตัวเองจะได้แบบ โต้กลับเร็วนะครับนี่ครับเนี่ยพอได้บอลแล้วครับรีบโต้กลับเลยครับ การจ่ายบอลแม่นยำมากนะครับสำหรับเจอราร์ดครับ ค่อนข้างที่จะแม่นยำ ถ้าไม่กดผิดนะ <laughs> อันนี้นะครับโอ้หัวแดงนะครับทีที่แปดสิบกว่าๆนะครับนะครับเจอราร์ดครับวิ่งเติมมาครับเนี่ยเมื่อกี้ไม่หลุดครับถ้าหลุดก็มีโอกาสที่เจอราร์ดจะทำสกอร์ได้เหมือนกันนะ จังหวะนี้ครับก็จะเป็นจังหวะโต้กลับเหมือนกันครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเจอราร์ดครับไม่ได้เข้ามา ช่วยนะครับนี่ครับมาซ้อนครับเนี่ย ซ้อนได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็รอเล่นเกมรับครับอยู่ตรงกลางสนามนี่นะครับกูลิตเข้าไปก่อนครับ นี่นี่นะครับเนี่ยครับ เนี่ย วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับวิ่งมาแล้วเมื่อกี้ นี่ครับ เนี่ยเติมสูงมาแล้วครับเติมสูงมาแล้วนี่ครับลูกนี้ ลูกนี้ลูกดื้อลูกดื้อมีฮะลูกดื้อมีฮะจนลูดิเกอร์ล้มอ่ะเออโคตรโหดอ่ะ ลูดิเกอร์จนล้มอ่ะเออสุดยอดอ่ะสุดยอดเบอร์เก้าเก้า อ่ะจังหวะนี้ครับ มาครับ เล่นเกมรับอีกแล้วครับ ลูกนี้ชิปมาครับ อ่ะ เยโลเคลียร์ไว้ได้ครับ เจอราร์ดจะอยู่ตรงกลางสนามครับเนี่ยตรงครับ เพื่อที่จะเล่นเกมโต้กลับนะครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะเกมรับอีกแล้วนี่ครับ ลูกนี้ นะครับ เจอราร์ดเขาก็ไม่ได้ลงไปช่วยเยอะมากนะครับ ก็รอรอโต้กลับครับ รอเพื่อนๆแบบตัดบอลแล้วก็แบบตัวเองก็โต้กลับอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยครับ ตรงนี้ก็เริ่มเกมครับ อ่ะ ครึ่งครึ่งบอลกันอยู่ฮะ ส่งชิ่งตามช่องฮะ ส่งชิ่งตามช่องฮะ ลูกนี้เจอราร์ดครับ ไหลมาครับ กำลังจะเล่นเกมรุกฮะ นี่ครับ วิ่งมาครับ เจอราร์ดครับ มาแล้วครับ พี่เจิดของเราครับ เข้ามาตรงกลางสนามตรงนี้ฮะ นี่ครับ นี่ครับ มีจังหวะครับ อื้อหือ เทคตัวดีนะ แต่ไม่เข้า เสียดายมาก มาฮะ ตรงนี้ซามบอต้าเคลียร์ไว้ได้ครับ นี่ครับ เจอราร์ดเขาก็มาเชื่อมเกมนะครับ ระหว่าง ซี บี แล้วก็ ซี เอ็ม นี่ครับ เนื่องจากว่ามันไม่มี ซี ดี เอ็ม ไง เออ ก็เลยเป็น ซี บี กับ ซี เอ็ม เลยนะ จังหวะนี้ตัดบอลได้ครับ เนี่ย เจอราร์ดก็รออยู่ตรงกลางครับ เนี่ยครับ คู่หูคู่ฮาครับ ระหว่างกูดิตกับเจอราร์ดนะครับ จังหวะนี้ก็เป็นเล่นเล่นเกมรับนะครับ ลงมาแล้วครับ คือแบบอาจจะไม่ได้วิ่ง วิ่งลงมารับแบบทันทีทันใดนะครับ แต่ก็ลงมาครับ ลงมาประคอง อ่ะ ลงมาปิด ปิดช่องปิดมุมอะไรพวกนี้ครับ ไม่ให้เขาแบบจ่ายบอลตรงกลางได้อะไรประมาณนี้ครับ ลูกนี้ก็นี่ครับ เคลียร์เสร็จนะครับ เนี่ย ไปที่เคนฮะ กาลินชาครับ เนี่ยจะเห็นว่าเจอราร์ดมาแล้วครับ มาแล้วฮะ พอเล่นเกมรับมาแล้วครับ ขึ้นสุดลงสุดจริงๆนะ เออ เนี่ยครับ ให้ดู เอ ไอ เลยครับ เนี่ยครับ อ่ะ เนี่ยครับ ได้บอลด้วยนะ ลูกนี้ก็เป็นจังหวะเล่นเกมรุกเหมือนกันครับ จังหวะโต้กลับครับ ลูกนี้ขอยิงหนึ่งที มันแบบกระตุกกระตุกนะเมื่อกี้ ลูกนี้ครับ เขาจ่ายบอลไม่ดีครับ ลูกนี้กาลินชาฉกบอลไว้ได้ครับ แล้วเจอราร์ดอยู่ตรงกลางด้วยนะ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ อืม อย่างเท่จังหวะนี้ก็เล่นเกมรับนะครับ วิดิตครับ อ่ะ เคลียร์ออกมานะครับ เจอราร์ดจะอยู่ตรงกลางนะครับ นะครับ ก็มาครับ มาแล้วครับ เฮียเจิดมานะครับ นี่ครับ ตรงกลางนี่ครับ นี่ครับ มาอยู่นะเนี่ย มาตามเขามาอยู่นะเนี่ย นะครับ อองรีครับ เปิดมาอย่างนี้ แฮร์รี่เคน เรียบร้อยไม่ไม่เรียบร้อยครับ นี่ครับ เจอราร์ดก็มากะว่าจะมาแบบแถวสองไง เออ ไม่ได้เมื่อกี้ จังหวะนี้ครับ เนี่ย เจอราร์ดก็มาช่วยเกมรับดีนะ การเข้าบอลครับ ก็ถือว่าโอเคนะ การินชาร์ปจังหวะนี้มาครับ คืนให้ที่เจอราร์ดครับ ไหลมาที่กูดิตครับ มาที่แฮร์รี่เคนแน่ กะว่าจะไปเองต่อซะหน่อยครับ ไม่ได้ครับ ตรงนี้นี่ครับ เจอราร์ดมาแล้วครับ นี่ครับ เนี่ย อ่ะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่แบบว่าโดนโต้กลับนะครับเนี่ยเราต้องรีบรีบลงไปครับแฮร์รี่เคนครับขอโทษทีฮะ เจอราร์ดครับรีบลงครับรีบลงรีบลง อ่ะออกไปทางนู้นครับอ่ะโดนตัดบอลไว้ได้จนได้ นี่ครับ ลูกนี้ครับ อ๋อ นี่ยังมีเจอราร์ดครับไหลมาอย่างนี้ครับอือหือแล้ว การลินชาครับจังหวะนี้ย่องว่างๆครับก็ส่งไปให้องรีหม่งนั่นเองครับอ่ะลูกนี้เป็นจังหวะโต้กลับนะครับเจอราร์ดมาแล้วครับวิ่งสุดลงสุดของแท้ครับเจอราร์ดครับ แม่แบบลูกขยันดีมากๆเลยนะ ถ้าไม่ได้ทำรีวิวก็คือแบบจะไม่รู้เลยนะว่า เอ ไอ แบบนักเตะวิ่งยังไงนะฮะอันนี้คือแบบละเอียดยิบเลยนะในเรื่องของการทิศทางของระบบ เอ ไอ การวิ่งนะครับนะ คือแบบคือข้อมูลแบบ ละเอียดอะ ดูทิศทางแบบวิเคราะห์ แนวทางของนักเตะของ เอ ไอ ครับในการวิ่งเลยนะ ก็ถือว่าโอเคครับขึ้นสุดลงสุดของจริงนะนี่ครับมาแล้วมาฮะ มาแล้วขอบอลด้วยนะ <laughs> ขอบอลอ่ะให้บอลด้วยก็ได้อ่ะเอาหัวแดงพอดีแปดสิบสี่ อ่ะเปิดบอลมาอย่างนี้อือเกือบได้แอสซิสต์เหมือนกันครับลูกนี้แต่ลูกนี้โอ้โห เคนอย่างรอเคนอย่างรอเลยฮะลูกนี้อือ ไปครับลูกนี้จังหวะโต้กลับครับเจอหลาดวิ่งมาครับนาทีที่สิบหกครับยังมีเรี่ยวมีแรงยังเหลือเฟือครับนี่ครับ มาแทนวิดิตนะครับเมื่อกี้วิดิตหลุดตำแหน่งไปนะครับนะฮาคิมิหลุดก่อนวิดิตหลุดที่สองนะ อ่ะ ก็ถือว่ามาเติม ในส่วนที่ขาดดีครับเมื่อกี้ นี่ครับเจอหลาดครับ อ่ะนี่ครับ ออกบอลดีนะครับนี่ครับอืม อย่างกับ killer pass เลยนะเออ นี่ครับเจอหลาดครับ อันนี้คือแผนห้าสองสองหนึ่งนะฮะก็แบบ ซี เอ็ม สองตัวนะแต่ว่าก็เอาอยู่นะระหว่างกุลิตแล้วก็เจอหลาดนะครับอ่ะ ดูนี่ครับนี่ครับเจอหลาดอยู่นี่ครับรอรอเขา นี่นี่ไม่พวดนะไม่พวดนะเนี่ยเห็นไหมรอช้อนรอซ้อน ไปฮะลูกนี้ เจอหลาดอยู่ตรงกลางครับอยู่ตรงกลางนี่ครับเนี่ยครับหัวแดงๆนะครับแปดสิบนาทีที่แปดสิบหัวแดงๆแล้ว นะครับ วิ่งไล่บอลครับวิ่งไล่บอล จังหวะนี้ครับ เจอลาดอ่ะไม่ได้ ล้มด้วย <laughs> หัวแดงครับหมดเรี่ยวหมดแรง โอ้โหลูกนี้ลูกนี้โอ้โหฟันเดอร์ซา super save ครับ ลูกนี้ยังติดอีกโอ้โหเบลลิงแฮม ยังติดอยู่ฮะลูกนี้อ้าว เจอลาดโอ้ไม่มีเรี่ยวมีแรงจะพลิกตัวแล้วอ่ะจบก่อน อ่ะต่อมาครับ ลูกนี้ครับเป็นจังหวะการบุกครับของลิเวอร์พูลครับเจอลาดครับ เปลี่ยนแกนมาที่อองรีครับแม่ลูกนี้สวยงามครับเอาลงอย่างสวยครับแม่แต่ว่าพลิกบอลไม่ได้ครับ อ่าการลินชาครับลูกนี้นี่ครับเจอราร์ดมาแล้วครับเห็นไหมฮะเนี่ยเส้นทางของการวิ่งของเจอราร์ดครับเนี่ยไปแล้วครับไปแล้วฮะไปแล้วฮะเอามันเลยเจอราร์ดไปนิดนึงนะอือจริงๆเจอราร์ดอยู่ตำแหน่งที่ดีมากๆเลยครับเจอราร์ดไม่ได้หม่งก่อนนะ ไปครับเจอราร์ดครับจังหวะนี้เป็นโต้กลับของลิเวอร์พูลครับเนี่ยเฮียเจิดมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแถวสองนะครับวิ่งมาแล้วครับ วิ่งมาแล้วครับสุดท้ายมาดีใจกับเพื่อนแทนโอ้ ไปฮะ นี่เจอราร์ดอยู่ตรงนี้ครับเจอราร์ดอยู่ตรงนี้อ่ะ มาแล้วเฮียเจิดมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับ นี่มาแล้วครับสามประสานครับ <laughs> นี่มานะ มาอยู่นะเนี่ยมามาดีใจกับเขาแล้วกันโอเคครับหลังจากที่เราลองไปแปดเกมนะครับก็ให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยสตีเฟนเจอราร์ดนี่ก็โอเคนะคือจากที่เคยติดภาพเอ่อบาลักมาก่อนนะครับพอใช้เจอราร์ดแล้วก็เออเนียนกริบเลยนะคือแบบว่าเหมือนกับลืมบาลักไปเลยนะครับก็ให้ความรู้สึกว่าเออทดแทนกันได้นะเออในเรื่องของลูกกลางอากาศอาจจะไม่สู้บาลักนะครับนะแต่ว่าในเรื่องของการวิ่งไล่บอลนะครับขึ้นสุดลงสุดอะไรเงี้ยเจอราร์ดนี่ถือว่าทำดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการยิงประตูได้อีกหนึ่งลูกนั่นเองนะครับนะในเรื่องของพลังงานนะครับอาจจะมีข้อตินิดนึงนะนาทีที่ประมาณสักเจ็ดสิบนะครับก็จะเริ่มเหนื่อยนะครับนะต่างกับบาลักนิดนึงนะครับบาลักอาจจะแบบอยู่ได้ยาวกว่าอีกเล็กน้อยๆนะครับแต่ว่าในส่วนของเจอราร์ดนะถึงแม้จะแดงก็ยังพอพอวิ่งได้นะพอวิ่งได้นะครับอาจจะแบบเรี่ยวแรงยังพอพอได้อยู่นะเออฝืนได้อยู่นะครับนะฝืนให้จบเก้าสิบนาทีก็ฝืนได้อยู่นั่นเองครับโดยรวมๆครับสตีเฟนเจอราร์ดก็เป็นอะไรที่น่าใช้นะน่าใช้นะครับแล้วก็ใครที่เป็นสายพรีเมียร์ลีกนะครับก็น่าจะลิงก์ดีนะครับนะเจิดก็ทำออกมาดีครับ ไม่ช้าไม่ช้านะครับความรู้สึกคือแบบคล่องตัวดีคล่องตัวดีครับ โอเคสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับก็สตีเฟนเจอราร์ดก็เป็นอีก choice เลือกหนึ่งนะครับในตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับที่แบบว่าตอนนี้กำลังน่าจะเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับของ ซี เอ็ม ณ ปัจจุบันของฟูลลิเวอร์พูลนั่นเองครับนะอย่าลืมไปตามกันนะครับนะตอนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ